มายเป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้นี้ให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกันอีกแล้วกับห้องเรียนป .หนึ่ง นะคะ สอนโดยคุณครูนันทนาสุวรรณหรือคุณครูดาวนั่นเองค่ะ เอ๊วันนี้เราจะได้เรียนวิชาอะไรกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องส่วนประกอบของพืชนะคะ ส่วนประกอบของพืชหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า structure of plant นะคะ อ่า พืชนะคะประกอบไปด้วยใบ ดอก ผล ลำต้น และรากนะคะ ซึ่งอวัยวะต่างๆ แต่ละส่วนเนี่ยนะคะ จะมีหน้าที่ประกอบที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆ ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องส่วนประกอบของพืช ไม่ว่าจะเป็นส่วนของใบ ดอก ผล ลำต้น หรือรากนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้หน้าที่และก็ส่วนประกอบของพืชนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ มาดูในส่วนแรกนะคะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนทำความรู้จักกับส่วนที่อยู่ใต้ดิน อะไรเอ่ย อยู่ใต้ดิน เรามองไม่เห็นเลย มันจะเป็นรากๆ เป็นฝอยๆนะคะ ซึ่งนะคะ ส่วนประกอบนี้นะคะ จะมีสองแบบก็คือมีรากแก้วและมีรากฝอยนะคะ อ่า รากแก้วนะคะ ก็จะแตกแขนงออกไป ส่วนรากฝอยนะคะ ก็จะเป็นฝอยๆสำหรับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ อ่า หมายเลขหนึ่งนะคะ ที่ครูชี้อยู่นี่คือรากนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนต่อไปนะลูก ส่วนต่อไป หมายเลขสองที่ครูกำลังชี้อยู่คือส่วนของลำต้นนะคะ นักเรียน ลำต้นเนี่ยมีหน้าที่อะไร อ่า มีหน้าที่เอาไว้พยุงอวัยวะอวัยวะต่างๆนะคะ พืชก็มีอวัยวะเหมือนเรานะคะ ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ เอามาดูในส่วนที่สามนะลูก ส่วนที่สามก็คือ ดอก อ่า ยกตัวอย่างต้นอะไรดีนะที่มันมีดอกที่เราจะเห็นได้ชัด อ่า ต้นอะไรดี อ่า ต้นคูณ รู้จักต้นคูณไหมลูก ต้นคูณที่เวลาช่วงสงกรานต์มันจะออกดอกสีเหลืองๆอะค่ะ อ่า ต้นคูณเนี่ยดอกมันจะเห็นได้ชัดก็คือดอกจะเป็นสีอะไรลูก จะเป็นสีเหลืองอลามเลยนะคะ หรืออีกต้นหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือต้นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ ต้นดอกกุหลาบก็จะเป็นดอกเลย เป็นดอกกุหลาบอะไรแบบนั้นเขาเรียกว่าดอกนะลูกนะ ดอกก็คือมีหน้าที่นะคะ สืบพันธุ์นะคะ อ่ามาดูในส่วนที่สี่นะคะก็คือส่วนของผลนั่นเองนะคะส่วนของผล ผลยกตัวอย่างเช่นต้นมะม่วงอ่าต้นมะม่วงดอกของมะม่วงนี่ก่อนจะเป็นลูกมะม่วงได้จะต้องเป็นดอกเพื่อที่จะสืบพันธุ์นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นผลผลิตหรือนี่เหมือนที่คุณครูชี้อยู่ก็คือต้นมะเขือเทศนะลูกนะเห็นภาพนะคะ ก็คือลูกหรือผลผลผลิตสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองนะคะก็คือลูกมะเขือเทศนะคะในภาพนี้และสุดท้ายนะคะส่วนส่วนประกอบของพืชก็คือใบนะคะใบ ใบทำหน้าที่อะไรใบใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสงอย่างเงี้ยนะคะสังเคราะห์แสงคืออะไรก็คือการที่รับแสงแดดนะคะมาจากแสงอาทิตย์แล้วก็มาสังเคราะห์เป็นพลังงานของตัวเองนะคะมีหน้าที่หายใจนะคะใบเนี่ยมีลักษณะนะคะแบนๆนะคะแบนๆอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะใบที่แบนๆเรียวๆยาวๆก็คือใบมะพร้าวนั่นเองนะคะเห็นไหมคะหรือในรูปก็คือใบมะเขือเทศนะลูกนะอ่า ใบเนี่ยจะมีสีเขียวนะคะซึ่งเกิดจากนะคะข้อของลำต้นหรือกิ่งนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนต่างๆของพืชแล้วก็หน้าที่นะคะมาดูส่วนแรกนะลูกอ่าที่ครูกำลังชี้อยู่นะคะก็คือใบของต้นไม้ต้นนี้นะคะใบทำหน้าที่อะไรคะสร้างอาหารหายใจคายน้ำนะคะ มีลักษณะส่วนมากนะคะใบส่วนมากจะมีลักษณะสีเขียวนะคะ นะคะที่ครูกำลังชี้อยู่นะคะก็คือดอกนะคะครูพูดไปแล้วดอกก็จะมีหน้าที่สืบพันธุ์นะคะซึ่งนะคะมีในพืชที่ชั้นสูงนะคะก็จะมีลักษณะโครงสร้างพื้นฐานดอกเนี่ยคล้ายกันแต่แตกต่างกันทางลักษณะรูปร่างนะคะรูปร่างของพืชนั่นเองนะคะ ดูในส่วนที่สามก็คือส่วนของผล และเมล็ดนะคะทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์นะคะหรือผลเนี่ยนะคะเป็นรังไข่นะคะไว้เปลี่ยนแปลง ของสมมุติว่าต้นมะม่วงใช่ไหมคุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ก่อนที่มันจะเป็นมะม่วงเป็นลูกอ่ะมันจะต้องเป็น อ่าเป็นดอกก่อนใช่ไหมคะพอเป็นดอกแล้วก็ค่อยมาเป็นผลนะคะดังนั้นนะคะก็คือมะม่วงไอ้ผลเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ขยายพันธุ์ต่างๆให้พืชเหล่านั้นนะคะเพราะว่าในผลอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะอ่าให้เราเห็นภาพชัดเจนก็คือลูกมะม่วงใช่ไหมลูกลูกมะม่วงเวลาเราเอาผลมะม่วงมาเราผ่ามะม่วงเข้าไปข้างในเราจะเจอเมล็ดใช่ไหมลูกเมล็ดพันธุ์เนี่ยแหละค่ะจะสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ คือส่วนของลำต้นนะคะลำต้น อ่าในต้นไม้เห็นไหมคะมันจะเป็นลำต้นสูงๆขึ้นไปที่คุณครูกำลังชี้อยู่นะลูกอ่าลำต้นนี่มีหน้าที่อะไรมีมีหน้าที่นะคะก็คือพยุงอวัยวะต่างๆนะคะช่วยในการลำเลียงซึ่งหน้าที่พิเศษของเขานะคะก็คือมีหน้าที่สะสมอาหารนะคะแล้วก็ลำเลียงน้ำและอาหารขึ้นไปเลี้ยงนะคะเลี้ยงอะไรเลี้ยงต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตนะคะซึ่งนะคะในส่วนของลำต้นเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเลยอยู่ในลำต้นไม่ว่าจะเป็นข้อนะคะปล้องนะคะตานะคะ อ่าต่อไป นะคะส่วนที่ห้าเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะส่วนนี้โผล่ขึ้นมาบนดินส่วนมากจะอยู่ใต้ดินนะคะนักเรียนก็คือส่วนของรากนะคะรากทำหน้าที่อะไรลูกรากทำหน้าที่ดูดน้ำนะคะแล้วก็แร่ธาตุจากดินนะคะก็คือ อ่าสร้างฮอร์โมนนะคะแล้วก็ดูดสารอาหารนะคะขึ้นไปเลี้ยงนะคะแต่ลำต้นนี่มีหน้าที่ลำเลียงแต่รากมีหน้าที่ดูดนะคะมีหน้าที่ดูดอาหารดูดน้ำเห็นไหมเขาบอกว่ารดน้ำเวลารดน้ำต้นไม้เราจะต้องรดน้ำให้รากมันเปียกนะคะให้บริเวณนั้นชุ่มเพื่อให้อะไรคะเพื่อให้รากมันดูดซึมใช่ไหมคะดูดอาหารนะคะดูด สารเคอ่าสารอ่าเขาเรียกอะไรดูดปุ๋ยนะคะที่เราให้อาหารไปดูดน้ำเพื่อขึ้นไปเลี้ยงนะคะส่วนต่างของร่างกายซึ่งนะคะรากมีหลายแบบหลายชนิดเอ้ยมีรากเนี่ย จะมีอยู่สองแบบนะคะก็คือรากแก้วแล้วก็รากฝอยนะคะที่เราจะเห็นได้ชัดๆนะคะรากแก้วเนี่ยก็คือเจริญจากรากแรกที่เกิดในส่วนของพืชนะคะซึ่งเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะและก็แตกรากแขนงออกมานะคะซึ่งออกมาในลักษณะที่เรากำลังที่คุณครูกำลังชี้อยู่เนี่ยค่ะลูกต่อไปก็คือรากฝอยนะคะก็จะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะอ่า นี้เราเรียนจบกันแล้วนะคะส่วนประกอบ structure of a plant นะคะต่อไปเราจะมาทำใบงานกันนะคะเอ๊ะใบงานนี้คุ้นๆไหมคะเหมือนกับการบ้านที่คุณครูให้ไปเลยใช่ไหมคะอ่าในภาพนะคะ ก็จะมีสีแดงอันแรกเลยก็คือคำว่ารากนะคะต่อมาสีเขียวคือคำว่าลำต้นสีส้มคือคำว่าผลสีม่วงคำว่าดอกและสีฟ้าคำว่าใบให้นักเรียนนะคะโยงนะคะโยงคำเหล่านี้ไปให้ตรงกับภาพฝั่งตรงข้ามฝั่งขวามือนะคะอ่ามาดูอันแรกนะคะ อันแรกอ่านว่าอะไรลูกรออากอรากอ่ารากรากอยู่ตรงไหนนะรากตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่าคะอ่าถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองเก่งมากต่อไปสีเขียวนะคะคือลออำลำตอโอนอตนตนไม่โทต้นหรือลำต้นนะคะอันไหนคือลำต้นคะอันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะลำต้นนี่ค่ะลักษณะของลำต้นก็จะเป็นนะคะสูงสูงขึ้นไปแข็งแข็งนะคะลำต้นมีหน้าที่อะไรนะลูกลำเลียงอาหารนะคะต่อไปนะคะต่อไป สีส้มตรงนี้ผอโอลอผลนะคะอะไรคือผล ผลของพืชนะคะก็คือนะคะเอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ขยายพันธุ์พืชชนิดนั้นๆนะคะอ่าถูกต้องค่ะผลตัวนี้คือผลแอปเปิลอ่ะต่อไปดออกอดอกใช่ไหมคะดออกอดอกดอกอยู่ตรงไหนคะนักเรียนคะดอกอ่า ตรงไหนเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะต่อไปนะคะรูปสุดท้ายนะคะรูปสุดท้ายบอไอ ใบนะคะบอไอใบเห็นไหมคะอันไหนคือใบคะนักเรียนอ่าเก่งมากค่ะปรบมือให้เลยวันนี้นะคะ ใบงานของเรานะคะมีห้าอย่างให้นักเรียนนะคะและนักเรียนก็นำไปทำลงในการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะหรือว่านะคะคนไหนที่ที่ทำแล้วนะคะก็ลองตรวจสอบดูซิว่าถูกต้องหรือเปล่าขอให้เด็กๆนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจดูคลิปที่คุณครูส่งให้นะคะ ไม่ว่าเราจะหยุด เรียนนะคะที่โรงเรียนแต่เราจะไม่หยุดการเรียนรู้นะคะแล้วนะคะ นะคะเด็กๆในคลิปวิดีโอหน้านะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย